รวมรถมือ 2 JK แนะนำให้ชมกับรถเก๋งมือ 2 นะคะ คันนี้เป็นรถ Toyota Soluna นะคะ ในโฉมของท้ายหยดน้ำค่ะทุกท่านตามนี้เลยนะคะ รถยนต์ปี 2000 ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องดีหน้าหลังเดิมๆค่ะ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ สีสวยบางๆ ช่วงล่างแน่นๆ ภายในสะอาดค่ะ ใช้งานได้ปกติขับขี่ได้สบายนะคะทุกท่าน แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะล้อแม็กยางดี ศูนย์ดี ขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปได้ค่ะ คันนี้นะคะ ราคา 55,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ด้วย รถอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ตะเข็บเดิมๆคันหน้าสวยๆนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ห้องเครื่องสะอาดนะคะทุกท่านภาษีพรบปี 67 7 เมษายนนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมค่ะ ไม่ว่าเงื่อนไขเงินสดเงินผ่อนนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ไปดูรถกันได้ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ แอดมินแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ